แกล้งหลับไม่เนียนเหรอเจ๊ อ๋อ แกล้งหลับ หมายถึงตอนเห็นแล้วเห็นที่พี่แก้วเล่าใน theater และที่แกล้งหลับ <laughs> คือหนูอะ ที่พี่แก้วเล่าใน theater คือว่าหนูอะซื้อขนมไปฝากพี่แดนเซอร์ใช่ไหมคะพี่แดนเซอร์พี่สาวทั้งสี่ของเรา ก็คือซื้อขนมไปฝาก แต่ว่าด้วยความที่เหมือนเวลาเขาอะเอาจริงๆอะเราเกริ่นก่อนเลยว่าแบบ คือพี่ๆแดนเซอร์กลุ่มเนี้ย จริงๆอะ plan งานแรกของเราใช่ไหม คือ จะจัดวันที่ 24 25 แต่ว่า การเคาะแดนเซอร์ที่แบบโอเคเราจะโชว์เราจะมีแดนเซอร์นะที่แบบมีการประชุมมีการนู่นนี่มันแล้วเหมือนเรื่องมันไม่เขาเรียกว่าอะไรอะ มันไปตกที่ตรงส่วนไหนไม่รู้ที่ตรงประสานงานส่วนไหนไม่รู้สุดท้ายแบบอ้าว ยังไงจะมีไหมต้องมีไหมแดนเซอร์ยังไงสุดท้ายอะมาต้องมาเคาะวันสุดท้ายของวัน two shot สมมุติเสาร์อาทิตย์เนี้ย two shot ใช่ปะแล้วเสาร์อาทิตย์หน้ากำลังจะขึ้น theater เอ้ยกำลังจะขึ้น theater เลยกำลังจะเป็น fan meet แล้ว นั่นแหละ ก็เลย เคาะประมาณ 4 ทุ่มวันอาทิตย์ แบบโอเคมีผู้บริหารนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นโอเคเอามีเลยมีเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วเหมือนแบบด้วยความที่คนเราน้อยด้วยเนาะแบบว่าแบบ ทีมประสานทีมนู่นทีมนี่ทีมนั่นอะไรเงี้ยสุดท้ายก็เคาะคืนวันอาทิตย์แล้วครูทางคุณครูคนที่ทำโชว์ High Tension ให้น้ำหนึ่งคือครูวันค่ะ นั่นแหละครูวันมีเวลาเพียงแค่1คืนและ1วัน ในการหาแดนเซอร์4คน แล้วแบบว่า <laughs> ก็ ไปอ้อนวอนขอร้องแบบช่วยช่วยหน่อยช่วยช่วยหน่อยอะไรอย่างงี้สุดท้ายก็คือได้พี่งานด่วนงานเผางานเร่งได้พี่ทั้ง4คนนี้มาใช่ก็ต้องขอบคุณพี่เขาเป็นที่นี้ด้วย อ่ะ สุดท้ายงานเลื่อน <laughs> อ่ะสุดท้ายมาถึงที่ซื้อขนมไปฝากแล้วแกล้งหลับใช่ปะคือหนูเป็นคนเขินอะด้วยความที่พี่เขาอุตส่าห์มาช่วยงานเราใช่ปะหนูก็แบบเฮ้ยพี่เขาจะกินข้าวหรือยังหรือแบบพี่เขาจะมีของหวานมีขนมกินไหมคือเวลาสมมติถ้าเราไปทำงานกับใครเราก็อยากที่จะแบบว่า ถ้าเราได้รับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ถ้าเราได้รับ การ เอื้อเฟื้อ ที่ดีจากคนที่เราไปร่วมงานด้วยได้รับการแบบว่าได้รับการดูแลที่ดีจากคนที่เราไปร่วมงานด้วยเราก็จะรู้สึกดีใช่ไหมหนูก็อยากจะแบบเอ้ยไม่ให้พี่เขาแบบ คือสมมติเขาเต้นโชว์หนูโชว์เดี่ยวใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างวันรันทูเนี่ยเขาต้องมาอยู่ตั้งแต่แบบตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอยากซื้อขนมไปให้พี่เขาอยากมีน้ำใจอะไรอย่างงี้แต่หนูอะเป็นคนขี้เขินหนูก็เลยบอกพี่อา เอาไปให้หน่อยบอกว่ามาแบบให้พี่ๆเขากินอะไรอย่างงี้ นั่นแหละ แต่พี่อาร์ก็บอกไม่น้ำหนึ่งไม่อยากจะเปิดไปแล้วแบบเฮ้ย พี่เขาจะได้ขอบคุณด้วยตัวของเขาเองอะไรอย่างนี้แล้วหนูแบบเอ้ยมันไม่จำเป็นมั้ง <laughs> นั่นแหละก็เลยแบบว่า ให้พี่เขาไปให้หน่อย สุดท้ายพี่แก้วกับพี่อาร์ก็แบบไปเถอะไปเองเถอะ ก็เลยแกล้งหลับ <laughs> นะทุกคนสามารถไปดูที่พี่แก้วเล่าได้ หนูเล่าตอนนี้ก็จะงงๆหน่อย <laughs> แล้วหนูมีเพื่อนไปดูด้วยใช่ไหมเพื่อนที่มหาลัยเป็นเพื่อนแก๊งที่มหาลัยไปดู2คน รอบ4วันอาทิตย์เพื่อนไปดูแล้วเพื่อนโดนตกเพื่อนชอบพี่แดนเซอร์ แล้วเขารู้ด้วยนะว่าแบบว่ามีคนแบบว่า มีคนหวีดเขาอะไรเงี้ยว่าพี่แดนเซอร์หล่อมากสิ่งที่พี่แล้วครูวันส่งมาให้ดูว่าสิ่งที่พี่เขาตอบมาก็คือ สวยกว่าน้ำหนึ่งอีกค่ะ <laughs> เพื่อนไปด้วยเหรอใช่เพื่อนไปด้วย เพื่อนไปดู ญาติของหนูมิตรญาติสนิทมิตรสหายของหนูที่ไปดูก็มีเพื่อน2คนแล้วก็พ่อกับแม่ค่ะ เพื่อนไม่ feedback น้ำหนึ่งบ้างหรอ <laughs> สิ่งแรกที่เพื่อนมาพูดก็คือแดนเซอร์ดี ชอบมากมี เราก็ค่อยชมหนูทีหลัง ยังไง นี่ให้บัตรมาดูนะ <laughs> ห่วงพี่ได้ไหมที่พี่โดนอุ้มหมายถึงที่พี่แดนเซอร์อุ้มเหรอคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เราคัดกันมาอย่างดีแล้ว <laughs> เป็นคุณพี่คุณพี่และคุณพี่และคุณพี่ทุกท่านนะคะไม่ต้องเป็นห่วง <laughs>